สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ หลังจากตัดไว้เสร็จแล้วเราก็ไปหาหน่อไม้กันเลยนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้นะคะ อันนี้คือหน่อไม้ไร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ โอ้โหทำไมไม่มีหน่อไม้เลย ความจริงเขาอยากได้เขาสั่งหน่อไม้หน่อนางดินนะคะ เรามาดูกันค่ะ อุ้ยเขาขุดไปแล้วเนาะ เขาขุดไปเมื่อวานนี้เองนะคะ เหลือแต่หน่อไม่สวย เขาเพิ่งจะขุดไปตะกี้นี่เองเนาะนี่ เขาสับเอาสับเอาสับเอาโอ้ยมา แม่ดามาไม่ทันค่ะ เพราะว่าแม่ดา มัวแต่ตัดหวายอยู่นะคะ เสียดายจังเลย มัวแต่ตัดหวายอยู่เขาหาไปก่อนเนาะ แต่ก็ยังได้อยู่นะคะ นี่หน่อหนึ่ง ถ้าเราขุดเอาในดินมันจะขาวนะคะ แต่นี่มัน โผล่จากดินแล้ว มันก็เลยไม่ขาว นี่นะคะ หน่อต่ำๆแบบนี้นะคะ เอาไปแกงเนาะ อร่อย แต่มันจะเขียวไปนะคะ ไปหาต่อค่ะ มุดเข้ามาในกอหน่อไม้ อ้าว หมวกหล่นซะแล้ว เดี๋ยวลองขุดดูนะคะ นี่ค่ะหน่อต่ำๆแบบนี้นะคะเนาะ จะได้แกงอร่อย นี่นะคะ อันนี้คือหน่อไม้ไร่นะคะอันนี้ ไม่ใช่หน่อไม้ไผ่ แต่ก่อนๆเรากินหน่อไม้ไผ่เพราะว่าหน่อไม้ไร่มันยังไม่ออกเนาะ อุ้ยขออภัยค่ะ ได้แล้ว คือมันยังไม่ออกเยอะเนาะ หน่อไม้ไร่นี่มันยังไม่ออกเยอะ ค่ะเจอแล้วนะคะ หน่อนางดินเนาะ กำลังออกเลยค่ะ โอ้ใหญ่มากค่ะสวย นี่นะคะแกงอร่อย หน่อใหญ่ เพิ่งจะเริ่มออกค่ะ นี่นะคะได้อีกแล้ว ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจหน่อไม้นะคะ สั่งได้นะคะ สั่งแม่ดากกอกนะคะ กิโลละสี่สิบบาทค่ะ สี่สิบบาทนี้คือไม่รวมส่งนะคะ หน่อไม้นี่เป็นหน่อใหญ่ๆสวยๆนะคะ ไปต่อค่ะ ตอนหน่อไม้ก็จะอยู่ริมรั้วริมสวนของเรานี่แหละ รกมากเลย หาทางออกไม่ได้ หน่อไม้นะคะถ้าเรา ถ้าเราสับประจำ มันก็จะออกหน่อประจำนะคะถ้าเราไม่สับมันก็จะออกยาวแล้วก็ไม่ออกอีกเลยนะคะมันก็จะแก่ ก็จะแก่เป็นไม้ไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ